จุดที่ทำให้หมออีกา SCP-049 นั้นต่างจากหมออีกาปกติทั่วไปนั้นก็คือ หากเขาได้ทำการสัมผัสที่ตัวใคร คนคนนั้นก็จะสลบหมดสติไป และเมื่อฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง คนคนนั้นก็จะกลายเป็นคนที่มีพฤติกรรมคลุ้มคลั่ง คล้ายกับซอมบี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง Warp Hub นะคะ ในช่วง Warp หลอนๆ EP ที่ 5 ค่ะ ในวันนี้เราจะเปลี่ยนจากเรื่องผีๆมาเป็นเรื่องหลอนๆแนว SCP แทนบ้างนะคะสำหรับบางคนที่ยังไม่ทราบว่า SCP คืออะไร SCP นั้นย่อมาจาก S Secure C Contain P Protect ซึ่งเป็นชื่อขององค์กรลับที่อยู่นอกเหนือจากการควบคุมของรัฐบาล มีหน้าที่กักกันจัดเก็บป้องกันพวกวัตถุหรือปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติต่างๆนานา อย่างเช่น วิญญาณ วิทยาศาสตร์ และรวมไปถึงไสยศาสตร์ที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์ ซึ่งสารบัญที่จัดเก็บรายการ SCP ณ เวลานี้นั้น จะมีอยู่ตั้งแต่ 001 ถึง 999 และ SCP ที่เราจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ก็คือ SCP-049 หรือที่เรียกกันว่า Plague Doctor เรียกกันในภาษาไทยว่าหมออีกา หรือว่าหมอกาฬโรคนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ให้อีฟด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยศตวรรษที่ 17 ถึง 19 ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดโรคระบาดในยุโรปครั้งใหญ่ ทำให้ชาวบ้านเสียชีวิตกันไปเป็นจำนวนมาก และนับเป็นเหตุการณ์โรคระบาดที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ค่ะ ถูกเรียกว่า Black Death หรือการมรณะที่ฆ่าชีวิตคนในทวีปยุโรปไปกว่า 30-60% โดยคำว่า Black Death นั้นมีที่มาจากอาการขั้นสุดท้ายของผู้ป่วยโรคนี้ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ผิวหนังร่างกายของคนที่เป็นโรคนี้ จะกลายเป็นสีดำ เพราะมีเลือดออกที่ใต้ผิวหนังชั้นกำพร้านั่นเองค่ะ และในช่วงเวลานั้น หมอก็ไม่เพียงพอต่อการรักษาผู้ป่วยที่มีจำนวนมาก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดการว่าจ้างหมอจำเป็นนี้ขึ้นมา และหมอจำเป็นที่ว่านั้นก็คือ หมออีกา หรือ Plague Doctor นั่นเองค่ะ โดยลักษณะภายนอกของหมออีกานั้น จะมีเอกลักษณ์ที่เด่นชัดและแปลกไปจากชาวบ้านทั่วๆไปค่ะ ซึ่งก็คือการใส่ชุดคลุมที่ทำจากหนังสีดำ ถือไม้เท้า ใส่หมวกทรงสูง และใส่หน้ากากที่มีลักษณะคล้ายๆกับอีกา ซึ่งผู้ที่คิดค้นเครื่องแต่งกายลักษณะนี้ก็คือ ชาวเดอโลม ที่คิดรูปแบบชุดเพื่อป้องกันโรคนี้ขึ้นมา ในปีค.ศ. 1619 และได้ใช้กันอย่างแพร่หลายในทวีปยุโรปค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมหมออีกาจึงต้องสวมใส่ชุดแปลกๆแบบนั้นในการเข้ารักษาคนไข้ที่เป็นกาฬโรค เหตุผลก็คือหมออีกานั้นจำเป็นต้องใช้เครื่องแบบที่มีความมิดชิด เนื่องจากการที่ต้องทำงานในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยผู้ป่วยจากโรคระบาด และมีอัตราการแพร่ระบาดที่สูงมาก หน้ากากของหมออีกานั้นจะมีขนาดที่พอดีกับใบหน้า มีแว่นตาเพื่อป้องกันดวงตา มีหน้ากากที่จะมีจะงอยยาวๆเหมือนกับปากของอีกา ก็เพื่อใส่สมุนไพรต่างๆเอาไว้ในนั้น เพื่อช่วยดับกลิ่นและป้องกันการติดเชื้อโรคผ่านทางลมหายใจ โดยจะมีกำยาน กานพลู การบูร กลีบกุหลาบ มดยอบ ใบสะระแหน่ อำพันทะเล ทิงเจอฝิ่น เป็นส่วนประกอบหลักๆค่ะ ส่วนชุดที่เป็นผ้าคลุมยาวๆนั้น จะเป็นผ้าที่มีเนื้อหนาและฉาบด้วยขี้ผึ้ง และด้านในใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว รวมถึงรองเท้าบูท ถุงมือ และหมวก เพื่อความมิดชิด ป้องกันไม่ให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายได้รับหรือสัมผัสเชื้อโรคโดยตรง และอุปกรณ์คู่ใจของหมออีกาที่จะขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ ไม้เท้าค่ะ ที่จะใช้ในการเข้าทำการรักษา โดยที่ไม่ต้องสัมผัสตัวของผู้ป่วยด้วยมือ แต่อีกนัยหนึ่งของการใช้ไม้เท้านั้นก็คือ การที่ผู้คนส่วนมากเชื่อว่าโรคระบาดในครั้งนี้เกิดขึ้นจากการลงโทษของพระเจ้า หมออีกาจึงจำเป็นต้องใช้ไม้เท้าเพื่อทำการปัดเป่าโรคร้ายนี้ออกไปจากตัวของผู้ป่วย ซึ่งบางครั้งก็จะใช้ไม้เท้านี้ในการเฆี่ยนตีคนที่ป่วย เพื่อเป็นการขับไล่โรคร้ายนี้ออกไปค่ะ รูปแบบการรักษาของหมออีกานั้นจะต่างจากหมอทั่วๆไปในสมัยนั้นค่ะ เนื่องจากหมออีกาส่วนใหญ่จะเป็นหมอที่ไม่มีความรู้ลึก และไม่ได้เชี่ยวชาญเฉพาะโรคจริงๆ ทำให้มีความเสี่ยงว่าจะรักษาคนไข้ไม่หาย แถมส่วนใหญ่คนไข้ที่ได้รับการรักษาก็จะเสียชีวิตด้วยซ้ำไปค่ะ แต่ด้วยความสิ้นหวังของการรักษาโรคนี้ในสมัยนั้น ผู้คนก็ต่างจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาความหวังจากหมออีกาซะเป็นส่วนใหญ่ และนับถือหมออีกาดังพระเจ้าที่มาปัดเป่าโรคร้ายให้หายไป ทั้งๆที่โอกาสในการหายนั้นมีน้อยมาก ส่วนรูปแบบในการรักษาโรคกาฬโรคนั้น หมออีกาก็จะใช้วิธีการนำปลิงมาดูดเลือดของผู้ป่วยออกมา และใช้ผิวหนังของคางคกแตะที่ตุ่มน้ำเหลืองเพื่อปรับสารน้ำให้เกิดความสมดุล และดูดสารพิษออกจากร่างกาย แต่ก็อย่างที่เรารู้กันค่ะว่าผลสุดท้ายผู้ป่วยก็จบลงด้วยการเสียชีวิตอยู่ดีค่ะ กาฬโรคอยู่กับคนในยุคนั้นมาเป็นเวลานับร้อยๆปี จนทำให้ผู้คนหดหู่และสิ้นหวัง จนกระทั่งมีการคิดค้นวัคซีนสำหรับป้องกันโรคนี้ขึ้นมาได้สำเร็จ และสามารถรักษาคนที่ติดเชื้อได้ จึงทำให้หมออีกาค่อยๆหายไปตามกาลเวลา เพราะคนส่วนใหญ่จะหันไปพึ่งวัคซีนกันค่ะ จากข้อมูลที่ได้พูดถึงมาก่อนหน้านี้ หมออีกาก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่แต่งชุดเหมือนอีกาเพื่อรักษาผู้ป่วยที่เป็นกาฬโรคใช่ไหมคะ แต่เรื่องที่หลอนๆมันเกิดขึ้นหลังจากนี้ค่ะ หลังจากที่หมออีกาเริ่มหมดไปในยุคนั้น แต่ก็ยังมีบางคนที่ได้พบเจอกับหมออีกาอยู่ และนี่ก็คือที่มาของการจัดอันดับหมออีกา ให้อยู่ในกลุ่ม SCP ที่มีรหัสว่า SCP-049 ถ้าสังเกตจากรูปลักษณ์ภายนอกของหมออีกาที่ว่านี้ ก็จะเหมือนกับหมออีกาทั่วๆไปค่ะ มีความสูงอยู่ที่ราวๆ 190 เซนติเมตร แต่ใบหน้าที่เหมือนอีกาของเขานั้น มันคือใบหน้าจริงๆค่ะ ไม่ใช่หน้ากากแต่อย่างใด จุดที่ทำให้หมออีกา SCP-049 นั้นต่างจากหมออีกาปกติทั่วไปนั้นก็คือ หากเขาได้ทำการสัมผัสที่ตัวใคร คนคนนั้นก็จะสลบหมดสติไป และเมื่อฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง คนคนนั้นก็จะกลายเป็นคนที่มีพฤติกรรมคลุ้มคลั่ง คล้ายกับซอมบี้ค่ะ จากตำนานอาจจะเป็นไปได้ว่า SCP-049 นั้นได้เคยสูญเสียคนรอบตัวไปด้วยกาฬโรค และทำให้ตัวของเขานั้นหมกมุ่นอยู่กับการคิดค้นวิธีการรักษาเจ้าโรคร้ายนี้ จนเวลาผ่านไป หน้ากากที่เขาเคยใส่นั้น ก็ได้หลอมรวมเข้ากับใบหน้าของเขา กลายเป็นใบหน้าจริงๆ และชุดที่เขาใส่อยู่ ก็กลายเป็นเหมือนผิวหนังกำพร้าของเขาด้วยเช่นกันค่ะ แต่ภายในร่างกายของ SCP-049 นั้น จะมีโครงสร้างอวัยวะที่เหมือนกับมนุษย์ทั่วๆไป เขาได้ใช้ชีวิตอยู่มาอย่างยาวนาน โดยไม่มีที่มาที่ไปว่าเขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างไร โดยไม่ได้กินอาหารและไม่ได้พักผ่อนนอนหลับ และเขาสามารถสัมผัสได้ถึงผู้ที่ป่วย หรือการมีเชื้อกาฬโรคอยู่ในตัว แต่เมื่อใดที่เขาได้ทำการรักษาคนเหล่านั้น โดยการสัมผัสที่ตัวแล้ว คนเหล่านั้นก็จะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปค่ะ ปัจจุบัน SCP-049 ได้รับการกักกันภายในห้องกักกันมนุษย์ ในระดับมาตรฐานความปลอดภัยใน sector การวิจัย 02 ที่ไซต์ 19 SCP-049 จะต้องอยู่ในสภาวะสงบก่อนที่จะทำการเคลื่อนย้ายค่ะ และระหว่างการเคลื่อนย้ายนั้น SCP-049 จะต้องได้รับการรักษาความปลอดภัย ภายใต้ความควบคุมเข้มงวดมนุษย์ระดับ 3 รวมไปถึงการที่ต้องล็อกปลอกคอและสายรัดยาว และจะต้องได้รับการเฝ้าระวังโดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยติดอาวุธ ไม่ต่ำกว่า 2 นาย และเขาจะต้องได้รับซากของสัตว์ที่เพิ่งตายได้ไม่นาน เพื่อทำการทดลองรักษา เช่น วัวหรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ ทุกๆ 2 อาทิตย์ จากเมื่อก่อนที่เขาจะได้รับร่างของมนุษย์มาเป็นตัวอย่างการทดลอง แต่ด้วยความน่ากลัวจากการทดลองรักษาของเขา จึงเปลี่ยนเป็นซากสัตว์แทน หากเขาร้องขอตัวอย่างที่เป็นมนุษย์มาใช้ในการทดลอง เขาก็จะถูกปฏิเสธจากศูนย์กักกันค่ะ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเรื่องของ SCP-049 นั้นเป็นเรื่องจริงหรือแค่เรื่องที่แต่งขึ้นมากันแน่ แต่เหตุการณ์ที่เคยมีหมออีกาที่เป็นมนุษย์จริงๆนั้น ได้เคยเกิดขึ้นจริงในศตวรรษที่ 17 ถึง 19 และค่อยๆจางหายไปตามกาลเวลา เมื่อกาฬโรคได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง แต่ปัจจุบันก็เคยมีข่าวที่มีคนคลุ้มคลั่ง ซึ่งอาการจะคล้ายๆกันกับการที่ถูกหมออีกาสัมผัสโดนตัว และก็ถูกปะติดปะต่อเชื่อมโยงกันได้อย่างไม่น่าเชื่อ หรือว่าเขาจะมีอยู่จริง และจะปรากฏตัวอีกครั้งเมื่อมีโรคร้ายจากเชื้อกาฬโรคเกิดขึ้นอีกครั้งก็เป็นไปได้ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวาร์ปหลอนๆในสัปดาห์นี้ หากข้อมูลที่อีฟได้เล่าให้เพื่อนๆฟังนั้น ตกหล่นหรือมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับหมออีกาหรือ SCP-049 ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยจ้า สำหรับวาร์ปหลอนๆในคลิปหน้าอยากให้อิฟทำเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เช่นกันจ้า สำหรับวันนี้อิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับวาร์ปหลอนๆทุกๆวันเสาร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เราจะได้กลับมาพบกันใหม่อีกนะ แล้วมาวาร์ปกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า